ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่บริเวณ บี ที เอส สะพานตากสินนะครับแล้วก็ด้านหน้าของเรานี้จะเป็น ท่าเรือข้ามฟากนะครับ นี่ ไปดูบรรยากาศกัน นี่ดูบรรยากาศ อันนั้นคือท่าเรือสาทรนะครับแต่ถ้าข้ามฟากจะอยู่ฝั่งทางนี้นะฮะ ตอนนี้เราเอ่อลงเรือข้ามฟากนะครับจากท่าตรงสาทรหรือว่าตรงสะพานตากสินดูด้านบนเป็นสะพานตากสินนะสามารถ เอ่อขึ้นไปด้านบนได้แล้วก็ไปเดินเล่นได้นะครับหรือว่าถ้าแบบใครไม่อยาก เรือข้ามฟากก็ขึ้นไปบนสะพานแล้วก็เดินอ้อมไปนู่นแล้วก็ไปลงอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่า <laughs> ซันแบบอยากนั่งเรือข้ามฟากแทนนะครับเพื่อที่จะไปท่าเป๊ปซี่นะอันนี้เป็นท่าสาทรแล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นท่าเป๊ปซี่นู่นตรงนู้น ตรงนู้นเป็นท่าเป๊ปซี่ เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นที่ท่าเป๊ปซี่ สะพานตากสินตอนนี้เวลาหกโมงเย็นนะครับตอนนี้คือ ฝนมานะดูดิ เมฆอะไรต่างๆนานานี่โรงแรมริมน้ำเจ้าพระยา อย่างสวยราคาห้องก็ <laughs> หลักแบบหลายพันนะ อันนี้คือเป็นเรือข้ามฟากนะ เนี่ยประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะข้ามฟากเพื่อที่จะมาท่าเรือเป๊ปซี่นะครับ โอ้ นี่ด้านนี้ให้ดูโรงแรมเนี่ยโรงแรมอยู่แถวนี้เยอะมากริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆนะตอนกลางคืนไฟสวยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเย็น ส่วนมากซันจะมาวัดยานนาวาตรงนั้นมาให้อาหารปลานะทุกคน เออประมาณนี้นะครับเนี่ยถึงแล้วแป๊บเดียวก็ถึงแล้วท่าเรือ ถึงแล้วนะครับท่าเป๊ปซี่นะครับ ต้องมาจ่ายตังค์ตรงนี้นะ คนละห้าบาท